สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่อง YouTube TP คนรักดี วันนี้จะพาทุกท่านมาทานอาหารอร่อยๆนะครับ ที่จังหวัดนครนายกนะครับ ข้าวแกงราคาถ้วยละ10 บาทนะครับ ส่วนข้าวตักไม่อั้นนะครับ เรามาพบกับท่านเจ้าของร้านกันนะครับ พี่ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ พี่ชื่ออะไรครับผม
ผมชื่อจุนครับ
พี่จุนเนาะ
เจ้าของร้านชื่อแคทครับ
ครับ
ครับ
พี่เปิดร้านข้าวแกงมานานหรือยังครับ
เดือนนี้เข้าเดือนที่หนึ่งแล้วครับ
เดือนที่1นะครับเป็นยังไงบ้างครับ
เดือนที่หนึ่งครับ
ลูกค้า
กระแสตอบรับดีครับดีดีมากๆเลย
ดีครับ ครับถ้าเกิดว่าลูกค้าจะมาทานเนี่ยพี่จะมายังไงครับ ผม
อ่า
บอกเส้นทางคร่าว
ปั๊มร้านจะอยู่ตรงปั๊มเอสโซตรงข้ามกับศาลากลางจังหวัดนครนายกนะครับ
ๆครับผมร้านจะอยู่ที่ปั๊มเอสโซตรงข้ามศาลากลาง
ครับ เอสโซครับ ศาลากลาง
จังหวัดนครนายกนะครับ
ใช่จังหวัดนครนายกครับ
การเดินทางมาถ้าเกิดมาจากกรุงเทพมายังไงครับพี่
มาจากกรุงเทพก็เขาวิ่งเข้าเส้นคลองครับพี่วิ่งเข้าเส้นคลองแล้วก็ เข้าเมืองนครนายกเลย
ครับผม
ครับเข้าเมืองนครนายกร้านจะอยู่ก่อนเข้าเมืองครับ
ก่อนเข้าเมือง
ครับก่อนเข้าเมือง
ร้านอยู่ด้านซ้ายมือตรงข้ามกับ ศาลากลางจังหวัดนครนายกครับเป็นร้าน
ศาลากลางใช่ครับใช่ครับ ศาลากลางนครนายกครับผม
อยู่ปั๊มเอสโซ
ครับ
ครับผมพี่ถ้างั้นเราเข้าไปดูในร้านกัน
ได้ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ครับครับผม คนเต็มร้านกันเลยนะครับพี่
ครับ
ครับ
เชิญเลยครับ
ครับ อาหารแต่ละวันมีอะไรบ้างครับผม
กับข้าวของเราจะ มี10อย่างขึ้นครับพี่
กับข้าว10 อย่างขึ้นนะครับ
ครับจะมี10อย่างขึ้นจะมีพะโล้
ครับ
มะระยัดไส้นะครับต้มฟัก น้ำพริก ปลาทูแล้วก็เป็นพวกแกงต่างๆครับผม
ครับผม
เมนูจะหมุนเวียนครับพี่
เมนูหมุนเวียนนะครับ
หมุนเวียนจะหมุนเวียนกันไป
ถ้วยละ10 บาทใช่ไหมครับพี่
ถ้วยละ10 บาทครับของเราจะเป็นถ้วยละ10
ครับผม
บาทแล้วก็
ถ้วยละ 10 บาท
ข้าว เป็นจานละ10
ข้าวนี่เป็นจานละ10
บาท
บาทครับผม
ครับผมจานเป็นจาน นี้ครับ10 บาทครับ
ครับ
10 บาทแต่ว่า
ข้าวจานละ 10 บาท
ตักได้เรื่อยๆ ทานไม่อิ่มมาตักได้
อ๋อ ครับแต่คิด10 บาท
คิด10 บาทจานเดียวพี่
ครับ จานเดียว10 บาทถ้าไม่อิ่มตักเรื่อยๆ
จานเดียวเลยครับ ตักได้เรื่อยๆเลยครับ
ไม่คิดตังค์เพิ่ม
ข้าวจะเป็นข้าวหอม
ข้าวจะเป็นข้าวหอมมะลิอย่างดี
ครับผม ข้าวหอมมะลิผสมครับข้าวหอมมะลิครับผม
ผสมครับแต่กินนิ่มอร่อยหอมครับพี่
นิ่มอร่อยหอมครับ
ครับ
แล้วจะเป็นขอ
แล้วส่วน
งหวาน
ของหวานครับ
ก็จะหมุนเวียนกันไปครับพี่จะเป็นลอดช่อง เฉาก๊วย
ครับผม
ในนี้ก็จะเป็นเมนู10 บาทเหมือนกัน
10 บาทเหมือนกันนะครับ
10บาทเหมือนกันครับ
อันนี้เติมได้ไหมพี่หรือว่า
อันนี้เป็นถ้วยครับพี่อันนี้เป็นถ้วย
อ๋อเป็นถ้วยเลยคิดเป็นถ้วยนะครับถ้าจะเพิ่มก็คือ
ครับผมเป็นถ้วยเหมือนกันครับ
สั่งเป็นถ้วยมานะครับ
ครับ
ก็ที่เปิด
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในร้าน
ครับผมที่เปิดมาเนี่ยนะครับพี่ลูกค้าเต็มทุกวันไหมครับผม
ทุกวันครับพี่ทุกวันทุกวัน
เต็มทุกวันนะครับ
กระแสตอบรับดีครับ
ครับกระแสตอบรับดีนะครับ การเดินทางมาก็
ง่ายครับพี่เดินทางสะดวกง่าย
ง่ายนะครับ สะดวกสบายนะครับ ครับ
ครับจะตรงข้ามกับศาลากลาง
อยู่ ที่ปั๊มเอสโซนะครับ
ครับ
ตรงข้ามกับ
ศาลากลาง
ศาลากลางจังหวัดนครนายก
ครับ นครนายก
นะครับ ท่านที่เดินทางมาจังหวัดนครนายกนะครับ อยากลองให้ท่านมาลองทานอาหาร ร้านชื่ออะไรนะครับพี่
โกดังแกงครับ
โกดังแกง
สาขาหนึ่ง
สาขาหนึ่งนะครับ
ครับ สาขาหนึ่ง
อยู่ที่ปั๊มเอสโซนะครับ นครนายกตรงข้ามกับศาลากลางนะครับเดินทางมาง่ายมากนะครับ
ครับ
ขอบพระคุณมากครับพี่วันนี้นะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับฝากร้านด้วยนะครับครับผม
ครับสวัสดีครับ ขอให้ขายได้ดีๆ ลูกค้าเยอะๆนะพี่นะ
ครับผมครับผม
ครับสวัสดีครับครับ ร้านข้าวแกงราคาถูกนะครับ ชื่อร้านโกดังแกงสาขาหนึ่งนะครับ มีกับข้าววันละ 10 กว่าอย่าง ส่วนข้าวก็จานละ 10 บาทนะครับ ไม่อิ่มตักเพิ่มได้ กินจนกว่าจะอิ่มนะครับ ไม่คิดตังค์เพิ่ม กับข้าวสะอาดบรรยากาศร้านก็ดีนะครับ ขอเชิญทุกท่านมาอุดหนุนกันได้ทุกวันนะครับ การเดินทางก็สะดวกสบายนะครับ ร้านจะตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซตรงข้ามกับศาลากลางจังหวัดนครนายกนะครับ สอบถามเส้นทางได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 นะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาอุดหนุนนะครับ ขอบคุณครับ